โทตาเอาใหม่ เดี๋ยวนะครับ
พูดไม่เป็นหรอกลืม
ไม่เป็นไร วันนั้น วันนั้นที่มาหาตา คุณคุณป้าเป็นอะไรนะ
ปวดปวดตามตัว
ปวดอะไร ปวดตามตัวใช่ป่ะ แล้วตาแล้วตาบอกว่าให้ขอขมากรรมใช่ป่ะ
ใช่
โดยที่ว่าให้กลับบ้านไปไปทำอะไรบ้างครับ
ไอ้นี่ไงเอาเอาขันไปปล่อยเอาขันไปทิ้งอ่ะ
เอาเอาเอาขันไปทิ้ง แล้วเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วสุดท้ายปุ๊บเนี่ย แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พอขันไปทิ้งเรียบร้อยปุ๊บอะไรต่ออะไรปุ๊บเนี่ยที่ตาทำพิธีให้
ใช่
กลับบ้านไปตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ การปวดเป็นยังไงครับ
หายแล้ว
หายเลยใช่ป่ะ ปู่ขุนหารกับปู่ขุนศรีเนี่ยแล้วผมอาจารย์ต่อเนี่ยของจริงเปล่า จริงนะครับ บอกคนหน่อยหันหน้าบอกคนหน่อย
ใช่
บอกหน่อย
ของจริงค่ะ
ของจริงจ้า
นี่จบ
โอนอัดเทปไปเลยของจริงจ้า
นี่จบ
โอน อัดเทปไปเลย
อ่าโธ่
ตอนแรกมันก็อย่างว่าไงอาจารย์ตอนแรกมันก็ปวดแต่เราก็นั่งสมาธิตลอดแหละเนาะ
เออเออ
จะได้มากแค่ไหนก็นั่งอ่ะ
อ่ะวุฒิ นี่คุณยายนะครับ อายุแปดสิบนะครับ
เอ็ด
แปดเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด ที่เมื่อกี้ถาม ที่เมื่อกี้ถามเรื่องลูกชายถามตรงนั้นตรงนี้อยู่ดีปู่บอกลูกชายเนี่ยมีนู่นอย่างนี้ แล้วก็อะไรเงี้ย ผมพูดตรงทุกอย่างเปล่า
ตรง
ไปเลยใช่เปล่า
เป๊ะ
แล้วคุณยาย ผมอาจารย์ต่อแล้วปู่ขุนหารขุนศรีเนี่ย เออ ของจริงเปล่า
จริงจ้า
เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกอะไรแบบนี้นะเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ อะไรยาย
เขาเรียกอะไรนะน้ำ
เหมือนทุกที่ไม่ว่าดูที่ไหน
ครับ
ลูกชายนะ
ครับ
ก็จะมาเจ้าปากถึงทุกที่
ใช่ตามนี้